คุณเคยไหมครับ ตอนเริ่มรักมันเบาเหมือนลมหายใจอุ่นๆ แต่พอสักพัก รักกลายเป็นห่วง ห่วงกลายเป็นคุม คุมกลายเป็นเจ็บ แล้วเราก็เผลอถามตัวเองว่า ทำไมความรักถึงทำให้ทุกข์ได้ขนาดนี้ ในมุมของธรรมะ ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากความรักตรงๆ แต่มักเกิดจากตัณหาและอุปาทาน คืออยากให้เป็นอย่างใจและยึดว่าเขาต้องเป็นของเรา เรารักคนหนึ่งแล้วเผลอขอให้เขาไม่เปลี่ยน ขอให้เขาเข้าใจเราเสมอ ขอให้เขาไม่ทำให้เราเจ็บ แต่ชีวิตจริงทุกอย่างอยู่ใต้กฎเดียวกันคืออนิจจังไม่เที่ยง เมื่อของไม่เที่ยงถูกบังคับให้เที่ยง ใจเลยทุกข์ แล้วจะรักอย่างไรไม่ให้กลายเป็นทุกข์ ผมชวนลอง3อย่างนี้ครับ 1. รักแบบมีสติ รู้ทันความคาดหวัง เวลาน้อยใจหรือหึงหวง ให้ถามเบาๆว่า นี่ฉันกำลังรัก หรือกำลังอยากให้เขาเป็นตามใจฉัน แค่รู้ทันตัณหาก็อ่อนแรงลง 2. รักแบบเมตตาไม่ใช่การครอบครอง เมตตาคืออยากให้เขาเป็นสุข แม้บางวันที่เขาไม่ได้ทำให้เราถูกใจ รักที่มีเมตตาจะอ่อนโยน ไม่ใช้ความรักเป็นเครื่องต่อรองว่า ถ้ารักต้องทำแบบนี้ 3. รักแบบวางได้ มีอุเบกขาเล็กๆ อุเบกขาไม่ใช่ไม่แคร์ แต่คือยอมรับว่าเราดูแลได้แค่ส่วนของเรา พูดดี ทำดี ตั้งขอบเขตดี ที่เหลือคือกรรมของแต่ละคน วางตรงนี้ได้ใจจะไม่ถูกลากไปไกล ความรักที่ไม่ทุกข์ไม่ได้แปลว่าไม่มีน้ำตา แต่แปลว่าเราร้องไห้ได้โดยไม่ทำร้ายกัน เราคิดถึงได้โดยไม่คุมกัน เราอยู่ใกล้กันได้โดยไม่หายไปจากตัวเอง คืนนี้ถ้าหัวใจคุณเหนื่อยกับความรัก ลองกลับมาหายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันขอรักแบบที่ใจไม่ต้องพัง แล้วพบกันใหม่ในธรรมะใจเบา ขอให้ธรรมะนำทางสู่หัวใจที่เบาสบาย สวัสดีครับ